Hello, Thailand.
ทุกประเทศบนโลกมีเรื่องราวเฉพาะตัว เวลามีคนพูดถึงการท่องเที่ยว ก็จะมีทั้งเสียงชม เสียงบ่น และเรื่องเล่าตลกๆปะปนกันไป แต่สำหรับประเทศไทย มีมมีมหนึ่งกลับกลายเป็นที่พูดถึงมากในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ภาพกบน้อยตัวนี้ที่ตอนมาถึงเต็มไปด้วยเงินสด แต่ตอนจะกลับบ้านเหลือเพียงเศษเหรียญในมือ คำถามคือ ทำไมนักท่องเที่ยวถึงพูดตรงกันว่า การมาเที่ยวเมืองไทยทำให้พวกเขาหมดเงินแทบทุกครั้ง แต่กลับยิ้มได้อย่างมีความสุข ลองไปฟังเสียงจริง ๆ ของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่า คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนแรกกล่าวว่า และมันคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์จริง ๆ คนต่อมาพูดว่า ดีกว่าปล่อยให้ถูกเก็บภาษีที่บ้านอีกนะ อีกเสียงหนึ่งเสริมว่า ปกติแล้วเวลาคนไทยไปต่างประเทศ มันจะตรงกันข้ามเลยนะ มีคนบอกอย่างภูมิใจว่า นี่คือเรื่องปกติ ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วเกี่ยวกับเมืองไทย อีกเสียงหนึ่งยิ้มยิ้มว่า เงินก็มีไว้ใช้จ่ายนี่แหละ ไม่ต้องคิดมาก มีคนตื่นเต้น อีกสี่สัปดาห์จะได้ไปครั้งแรกแล้ว ตื่นเต้นจนรอไม่ไหวแล้วจริง ๆ อีกเสียงหนึ่งพูดติดตลกว่า เหลือเงินพอซื้อน้ำมะพร้าวปั่นแก้วเดียวเอง คนหนึ่งบอกว่า ถ้าคุณกลับบ้านแล้วยังเหลือเงินเยอะๆ แสดงว่าคุณทำอะไรผิดแน่ๆ เพราะที่นี่ไม่เคยเป็นแบบนั้นหรอก อีกคนแย้ง มันไม่ใช่ความผิดของประเทศนะ ถ้าคุณเลือกแต่กินร้านแพงๆ นอนโรงแรมหรูๆ ก็แน่นอนว่าเงินหมดเร็ว มีเสียงหัวเราะ ใช้เงินเยอะก็จริง แต่มีความสุขมากๆเหมือนกัน อีกเสียงบอกแบบขำๆว่า ไม่แย่นะ อย่างน้อยก็ยังมีเหรียญติดมือกลับบ้าน ปกตินี่หมดเกลี้ยงเลย มีใครบางคนบอกว่า จริงๆ มันก็เหมือนทุกประเทศแหละ ไปเที่ยวก็ต้องใช้เงิน ที่ไหนบนโลกก็เหมือนกัน และสุดท้ายมีคนที่พูดต่างออกไปว่า ของฉันก่อนมาและกลับบ้าน หน้าตายังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน มีเสียงปิดท้ายด้วยการแซวแรงๆว่า อะไรนะ ยังมีเงินเหลือหรอ ใช้ไม่หมดเนี่ยมือใหม่ชัดๆ วันหลังจะนำคอมเมนต์สนุกๆ มาแนะนำให้ทุกท่านอีกนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์กันด้วยนะคะ